สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องคนตัวเล็กที่จะมอบความสุขให้คนทั้งโลก SMURF Channel อยู่กับผมท็อปทีนครับ วันนี้เราจะมาทำ reaction นะฮะสำหรับน้องๆวง PROXIE เนาะก่อนหน้าก็เคยทำ react น้องๆไปหลายเพลงเหมือนกันนะฮะวันนี้ก็จะมาทำ react เพลงใหม่ของน้องคือเพลงตบปากนะ เห็นจากภาพนิ่งคือเด็กๆแบบหล่อมากทุกคนคือหล่อมากคือ PROXIE เนี่ยเป็นแบบศูนย์รวมแบบความหล่อและความน่ารักเลยก็ว่าได้เป็นอีกหนึ่งวงที่แบบ ไม่ธรรมดาทุกคนคือ perfect มากๆสำหรับเรานะเป็น T-Pop ที่อีกหนึ่งวงที่น่าจับตามองสุดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าตบปากนะฮะ MV จะเป็นไงบ้างนะฮะน้องๆจะร้องเพราะแล้วก็นะจะหล่อขนาดไหนไปดูกันเลยครับก่อนที่จะดูนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Top Teen แล้วก็ SMURF Channel ด้วยครับพร้อมแล้วไปกันเลย เปิดมาด้วยนะฮะเด็กๆกำลังเล่นกีฬาอะไรนะไอซ์สเก็ตเหรอ เอ้ยหรือฮอกกี้เขาเรียกฮอกกี้ โอ้ โหน้องกัน เดี๋ยวนะนางเอกไอ้นี่นะ เธอกับฉันกับฉัน ว้าว โอ้ยเธอบรรยากาศมันเหมือนโอ้โอ้ยนี่ดิโอ้ย วิกเตอร์
อุตส่าห์เป็นคนที่เธอไว้ใจ
โชกุนโลก
อุตส่าห์ได้ยืนข้างเธอใกล้ๆให้ความ
อ๋อแต่นางเอกสวยนะ โหคิม
เป็นคนเดียวที่ได้มาสื่อ ได้คอยดูแลเธออยากเป็นคนที่เธอรู้ใจ ต้องเธอจะเป็นแค่ดีมากพอ
เธอจะบอกว่ามันแบบบรรยากาศมันเหมือนแบบในยุคที่ฉันยังใส่ชุดมัธยมอยู่อะชุดนักเรียนอะ
ฉัน
โอ้วิกเตอร์วิกเตอร์ตายห่าอองลีผมสีนี้คือแบบ เกาหลีเกาใจสุดๆปากเธอน่าจุ๊บมากเฮ้ยสีเนี้ยสวยมากเลยนะตอนที่ทุกคนอยู่ในภาพสีเนี้ย โอ้ ชอบเต้นได้ดีอ่ะ โอ้ยเพลงเพราะนะ โอ้ตบปาก โอ้โหเธอความแบบแขนกุดของแต่ละคนอ่ะ มันเสียวอะ
คงเดียวจะพูดไปต้องเสีย
อืม
คงจะไม่มีทาง
เธอชอบ part นี้มาก part เต้นเนี่ย
กลับมา
เออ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 อ๋อเขาเล่นเป็นคนเดียวกันเหมือนเดิมป่ะเออ
เพื่อนมันคงไม่ง่ายที่อยากจะเลือก
โห วิกเตอร์ตายห่ามีความแบบอินดี้แบบหล่ออินดี้มาก
ไปไกลจนเกินคาด
มัน โอ้โหเอางี้เธอฉันชมทุกคนยังไม่หมดแล้วมันแบบมาให้ชมอีกเรื่อยๆมันทำไงดีวะฉันพูดไม่ทันอ่ะ หืม
ทำอะไรลงไปที่มันไม่ได้
เกินน่ะ หมอกรหมอกร อืม โอ้ยเท่นะอันเนี้ย แฟน โหคิมคือแบบ โหทรงหัวสุดๆ อืมโอ้โหเอวหวานมากโชกุน อืมรักยิ้มอยากจิ้มมากเลย
คงจะไม่มีทางใช่ไหมให้เธอกลับมา
โอ้ อ๋อสะดุดสะดุด โอ้ยแกดีเกินน่ะโอ้โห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  โอ้โหตายห่า ฉันนึกว่าเกาะแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงหรืออะไรเงี้ยแต่นี่มีกี่คนหกคน โอ้โหจังหวะเลื้อยดีมาก โอ้ยเธอมันเป็นเพลงเศร้าที่ละมุนเหลือเกินน่ะ หมายถึงแบบตัวเด็กๆอ่ะ อือหือวิกเตอร์ลูกตายห่า
คงจะไม่มีทางใช่ไหมให้เธอ
กลับมา โอ้โห โอ้โหโอ้ยช็อตเนี้ยดีหมดเลยโอ้ตายห่า อือหือ เธอเอ๋ย เอางี้นะ คือบอกก่อนว่า คือมันชมเด็กแบบยังไม่หมดเลยอีกคนคือมันมีให้ชมได้เรื่อยๆอะทุกคน แล้วคือ เราเป็นเด็กในยุคแบบ 90 เนาะโตมากับ ค่ายกามิกาเซ่เนาะวงหนึ่งที่เราชื่นชอบนะตอนนั้นคือเคลติกเรารู้สึกว่าอันเนี้ย mood ความแบบมวลรวมมันคล้ายมากๆ MV เอยการร้องคือเราไม่รู้ว่า T-Pop ตอนนี้เหมือน กลับไป revert กลับไปในช่วงยุคก่อนหรือเปล่าแต่เราอินมากๆเราชอบเพลงแนวนี้มากทุกคนคือแบบ แล้วเด็กมันหล่ออะในขณะที่เราชมเด็กหล่อแล้วเราแก่ลงเรื่อยๆอะเธอมันแบบอื้อหือ จากที่เราเห็นเขาเด็กๆตอนนี้คือแบบทรงผัวกันทุกคนอะเริ่มแบบโตโอ้โถโอ้โถตายห่าตายทำใจไม่ได้ เออ ดีฮะชอบนี่ชอบหมดเลยทั้งตัวเพลง เพลงติดหูเป็นเพลงช้าที่เต้นแล้วแบบเธอมันเซ็กซี่อะมันแบบว่าโชกุนคือเอวแบบอื้อหือ คือมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ทุกคน อ่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามน้องๆวง PROXIE ด้วยนะฮะกับผลงานเพลงตบปากจะบอกว่าดีมากใครไม่ฟังถือว่าพลาดมากนะฮะใครที่คิดเห็นยังไงกับ MV นี้เพลงนี้นะฮะก็แสดงความเห็นได้นะครับก่อนจากไปนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Top Teen แล้วก็ SMURF Channel ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับวันนี้เราจะพูดอะไรมันดีเกินนะเธอ
อย่าย้อนเวลาไปบอกตัวเอง อย่าเลยอย่าคิดอะไรไป more than friends